เพราะว่าไม่ค่อยสมหวังไง
ใช่ดูมันแบบน่าสงสารน่ะ
ทำเพื่อเพื่อนตลอด
ใช่
<laughs> เป็นคนดี
ช้าไงแบบคิดเยอะคิดเยอะโดนเขาแบบเอาไปก่อนแล้วอะไรเงี้ย แบบ
โดนปาดหน้าเค้กไปเลย
โดนปาดหน้าไปแล้วอะไรเงี้ย
ปาดหน้าจริงๆนะฮะก็ต้องมาทางคู่นี้นะ
คู่นี้เนี่ย
โดนปาดมาแล้วไง
ใช่
นะฮะเอาเก้าหญิงก่อนก็ได้เก้าหญิงก่อนก็ได้
ค่ะ
เก้าหญิงยังไงครับสำหรับเรื่องนี้
ไม่คือแบบอันนี้นะโดยส่วนตัวเวลาดูนะทุกครั้งที่เห็นแบบฝุ่นออกมาปุ๊บอีฝุ่น อย่างเงี้ย
<laughs> นี่ inner แรงอย่างนี้เลยเหรอ
ฮะ inner แรงอ๋อโอเค น้องก้าวว่ายังไงคะ
ค่ะยังไงดีอะ
ในเรื่องเนี่ยมันแบบว่าโอ้แพรวๆมากเธอหูตาเธอแพรวๆมากเธอจิกผู้ชายเป็นว่าเล่นจริงๆในเรื่อง
ค่ะ เรารักเขามากไงเราอยากแบบให้เขามาเป็นแฟนเราให้ได
อ่
้
แต่ก็รู้ว่าเขาอ่ะก็ปันใจกับอีกคนหนึ่งอยู่ไม่ใช่เห
า
เราแค่สงสัยอยู่ตอนนี้
รอ
อ่า
สงสัย
ค่ะ
ในเรื่องเราเวลาเข้าบทเข้าพระเข้านางเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงคะ
คำตอบเป็นยังไงบ้างคำตอบเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ฮะ
ก็ดีครับ
ทุกคนดีฮะแบบว่า
อ่า
เป็นฟันเฟืองที่ดีครับผม
เป็นฟันเฟืองที่ดี
ปัดเมืองนี่ดีแต่ว่า
โอเค
อย่างล่าสุดที่เราเพิ่งดูไปมันจะเห็น
ครับ
love scene ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน่
ใช
เป็นยังไงบ้างสำหรับต่อเอง
มันก็เป็น2016 ใช่ไหมครับพี่ชอบ
ทำไมอ่ะ
อ๋อมันก็เป็นการ อัปเกรดตามวันเวลาไปฮะ โลกเรามันก็
หลายที่เนาะผมเห็นคุณเปลี่ยนไปหลายที่มากเลยอ่ะในเรื่องเนี่ย
ไม่
ผมว่าเป็นเรื่อง location ในการถ่ายทำ
แต่จะบอกว่าที่ on air เนี่ยก็ประมาณหนึ่ง
ฮะ เพราะจริงเหรอฮะ
อันนี้มาจากว่าเราในการ on air 2 ทุ่มนะคะ เราก็ต้องมีการดูแลผู้ชมในต่าง
ประมาณหนึ่ง
อายุต่างๆค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอยากให้ตามไปดูในออนไลน์
อ๋อเหรอ
แซ่บกว่านี้เหรอพี่
แซ่บมากใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะพี่เอส ใช่ไหมคะ
เป็นเวอร์ชัน uncut อะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ดิถ้าอย่างนั้นได้อยากอยู่ในห้องตัดต่อเลยค่ะ
อ๋อ พี่เป้ดู First Run ในช่องใช่ไหมล่ะ มีเวอร์ชันที่มันยาวกว่าอีกหน่อยเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ โอเค
ก็ไปหาดูไปดูใน
ซึ่งมันก็จะเป็น
Facebook GMM 25 Thailand ก็ได้ฮะ
โอเค
ครับจะมีซีนเด็ดๆอยู่ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวก็เจอ ก็ซีนเดิมๆแต่ยาวขึ้น
อ๋อ
อ๋อฟินขึ้นกว่า
มีเพิ่มเติม
เอาง่ายๆแฟนคลับน้องต่อเนี่ยก็ฟินเพิ่มเลย
เดิม กระแสเอากระแสต้องต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะตอนเปิดตัวมาครั้งที่แล้วนะฮะหัวนมอกชมพูเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ
เกลียดคำถามพี่เป้ว่ะ
เพราะ ไม่แต่ว่าต้องพูดถึงเนี่ยเพราะว่ามาพูดถึงกันจริงๆกับก้าวด้วยอ่ะสองคนอ่ะ
ครับก็
ก้าวชมพูเหรอ
สำหรับ
หู
เดี๋ยวพี่แม่
ฮะ
ขนาดได้เป็นผู้หญิงอ่ะได้ยังไม่ทันสังเกตเลยว่าชมพูอะไรยังไงอ่ะพี่เป้ละเอียดขนาด
สตรอเบอรี่
กระแสแรงกระแสแรงมากอันนี้
น่ะ อ๋อ
ไม่แต่ว่าตอบได้นะเพราะว่าเปิดตัวมาคู่กันตอนอาบน้ำใช่ไหม
อ่า
เราได้คำตอบนะฮะ
ฮะ
เราชมพูไม่แพ้กัน
ได้ไปทางสังเกตใช่ไหม
ไม่ได้สังเกต
พอได้ครับ
ได้อยากจะขอดูไหม
เลยค่ะ ไม่ใช่ละ เกรงใจอะค่ะ เดี๋ยวขอดูหลังเวทีดีกว่า
เราไม่ดีดีกว่านะ
เออ
เล่นเรื่องนี้สำหรับต่อเป็นยังไงบ้างกับ character นี้
ก็สนุกดีครับคือเหมือนกับว่า
ก้าวว่าไงนะ ก้าวพูดดีว่า
ก้าวบอกว่าอะไรนะ
ชั่ว ก็จริงอ่ะเรื่องนี้
เล่นเป็นผู้ชายปกติครับ
ปกติเหรอ
ผู้ชายปกติในความคิดผู้หญิงไง
อ๋อ
อ๋อ
ว่าเจ้าชู้
จริงๆผู้ชายมันก็ประมาณนี้อะไรอย่างนี้ครับผม
เผื่อเลือกอย่างเงี้ยนะ
แต่จริงๆแล้วผมว่า จริงๆผมเล่นอ่ะผมไม่ได้เล่นแบบผมคิดเผื่อเลือกนะ
ครับ
ผมแค่คิดว่าแบบ ก็คนนี้เอาก็หมายถึง
ผมสะดุ้งเลยสบตาพี่ชอตพี่ชอต
ไม่ใช่หมายถึงว่า
พี่ชอตแอบสะดุ้งด้วย
คนนี้คลิก
อ่า
ก็เลยไปกับเขา
เอาเนี่ยหมายถึงเอาเป็นแฟนอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
ดีพี่ก้าวช่วย
การที่นายแทรกเข้ามาเดี๋ยวมันจะแย่ลง
คนที่คลิกแล้วก็คุยกับเขาต่อ
ใช่แต่ว่าเวลาเขาไม่คลิกเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีคนที่คลิกกับเราอ่ะ
อ่า
อ๋
อ่า
ใช่
อ
เรามีสิทธิ์เลือกอะเนาะอะไร
เป็นพวกตามความรู้สึกตัวเองครับ
ครับ
อืมโอเค
ไม่หลอกตัวเอง
ไม่หลอกตัวเองแต่ทำให้คนอื่นเสียใจมากเหลือเกินเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
เราไม่รู้ไง
รอ
เรารู้ป่าวะ
ยังไงนะครับพี่
ไม่หลอกตัวเองแต่หลอกคนอื่น
อ่า
ใช่ ก้าวก็คันปากอยากจะพูดบ้างเหมือนกัน
ไม่รู้จริงๆหรอ
เขาเรียกว่ารักตัวเองมากไปแล้วกันเราขอโทษ
จนเดี๋ยวตอนตัวอย่างตอนต่อไปเนี่ยก้าวต้องหนีไปอยู่เมืองนอกแล้วใช่ไหม
ค่ะ ไม่
ยังไม่ถึงยัง
ยังยังยัง
อ๋อ ค่อยๆดำเนินไปนะฮะตามเรื่อง
อ่ะ เดี๋ยวต้องดูสิอย่าเพิ่งเผยสิ
เหรอ
พี่เป้นี่
ไอเราก็ดูเยอะไง
เออ
ตัวอย่างดูมาตลอดเลยตอนนี้ ก้าวเองนะครับเป็นยังไง
เออ
ค่ะ
บ้างกับบทบาทแบบนี้ที่เราโอ้โหเล่นหูเล่นตาแพรวๆมาก
ก็จริงๆผมว่ามันก็ต่างกับที่หนูเล่นมาหนูคิดว่ามันเป็นบทที่มันท้าทายค่ะเพราะว่าเหมือนแบบ มันได้เปลี่ยน character ตัวเองอะค่ะคือเหมือนแบบอาจจะทุกคนมองรวมๆอาจจะคิดว่าเหมือนสไปซ์เนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูว่าหุ่นมันมีความจริตที่มันไม่เหมือนสไปซ์อยู่เยอะมากๆมีความเป็นผู้หญิงมากๆมีความเป็นแบบคุณหนูมากๆมีความเอาแต่ใจตัวเองสูงเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มือไม้ก็ถึงเร็วด้วยเนาะ
ใช่ คือผู้หญิงดูแล้วหมั่นไส้ไง จริง
มือไปตาไปโอ้ยพูดนี่คำพูดนี่
ๆวิธีการจิกอะวิธีการจิกแต่ปลายตามองผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีพี่อยากยืมจริตไปใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ด้าเกินจุดนั้นไปแล้วล่ะ
อ๋อเหรอ
นะฮะแต่อีกคนหนึ่งที่พูดถึงไม่ได้เลยนะ
มาที่ นี่สิ น้องก้อยบ้างแต่รู้สึกไงการให้ฉายาว่าจอมขโมยซีนคะ
รู้สึกไงอะคะ
เออ
ก้าวมองหน้าเออ
ก็ดีนะคะก็โอเคค่ะคนชอบก็โอเค
เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นเหมือนแบบเป็นตัวชูโรง
ชูโรงเลย
หรือถ้าง่ายๆคือแบบว่าเพิ่มอรรถรสของการดูโอเนกาทีฟมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับตัวจริงเป็นแบบในเรื่องไหมฮะ
เล่นละครเล่นละคร
แน่ ใช่ไหมใช่ไหมตอบตัวจริงเขาเป็นยังไงอ่ะ
ตัวจริงเป็นอย่างนี้ไหมแบบเป็นโอเนกาทีฟไหม
ก้าวว่าไง
ก้าวบอกสิ
ไอ้ตอบดีๆตอบดี
เพราะจริงๆเขานำเรื่องอยู่แล้วเขาเป็นคนเล่า
เอ
เขาเป็นคน
เรื่องนะ
อ
เล่า
เพราะผมตอบไม่ตรงคำถามหรือเปล่า
ใช่ เออ
จริงๆตัวจริงน่ารักครับผมเป็นแบบสาวคมเข้ม
ผมแค่เหมือนในโปสเตอร์เหรอ
เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
ไม่ผมคือ ผมรู้จักเขามาก่อนแล้ว
อ่
ครับ
คือเป็นเพื่อนกันมาก่อนคือก็เคยร่วมงานตอนฮอร์โมนซีซั่นหนึ่งแล้วก็
า ค่ะ
มีแบบเบื้องหลังกระจุกกระจิกเคยเจอกันอะไรกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ตัวจริงโวยวายแบบว่าโผงผางแบบนี้นะ
โวยวายโวยวายเออ
ตัวจริงเป็นคนสนุกผมว่า
ครับ
เป็นผู้หญิงในอุดมคติผู้ชายหลายคนแบบเป็นผู้หญิงที่แบบว่าอยู่ด้วยแล้วผู้ชายจะยิ้มอะฮะ
นี่เขาให้ตังค์ต่อมาเท่าไหร่เนี่ยทำไมพูดดีจัง
จะเอาอะไรจะเอาอะไร
อันนี้ในด้านดีนะ
เลยอ่ะ ด้านดี
พี่ชอตขออนุญาตนะพี่ชอตว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าสวยมักนกตลกมักได้
นั่นไง
อย่างนี้นี่เองก้าวมีอะไรจะพูดถึงน้องก้อยไหมฮะในด้านที่ไม่ดีบ้าง
โอ้ยไม่มี เขาคนดีครับ
เสียงสูงจังเลยนะ วันนี้นะฮะโอเคโอเคนี่เป็นบรรยากาศของการทำงานร่วมกัน
ค่ะ
ใช่
เนาะผมว่ามันมีความสุขแล้วว่าทำให้เราได้เห็นซีรีส์นี้ออกมาแล้วมีความสุขจริงๆครับนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไหนๆเนี่ยทีมนักแสดงจากโอเนกาทีฟนะคะแล้วก็ผู้จัดจากโอเนกาทีฟนะคะรวมถึงพี่ชอตด้วยนะคะอยู่บนเวทีแล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถ่ายรูปรวมอีกสักช็อตหนึ่งแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมสักนิดหนึ่ง
ครับ
มาเลย
ขอเฉพาะเราคุณโอไหม
อ่ะ
นี่นะฮะ
ถ่ายรูปรวมกันก่อน
ขอช็อตนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ซึ่งก็ติดตามดูได้เลยนะฮะทาง GMM 25ของเรานะครับละครสนุกความสุข2 ทุ่มนะฮะพุธและพฤหัสนะครับสำหรับ O-Negative นะครับรักออกแบบไม่ได้
ใช่แล้วติดตามดูกันได้เลยนะคะตอนนี้กำลังสนุกเลยเข้มข้น
มีคนกระซิบผมตรงนี้ครับนะ
ว่า
แล้วพี่ก้าวจิรายุของเราเนี่ยรักออกแบบได้หรือยัง
อันนั้นก็ต้องถามเขาอะเนาะ ว่าออกแบบได้ไหม
ฮะ
อะไรอย่างนี้
ออก แบบได้หรือยัง
เออ
อย่างน้องต่อเรานี่ออกแบบไปแล้วใช่ไหม
ใช่
และก้าวหญิงได้ออกแบบหรือยังอ่ะ ไม่รู้
ยิ้มแบบมีเลสไน ค่ะ
นะ
เอาล่ะเดี๋ยววันนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะว่า
อันนี้พี่ชอบเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ชอบว่าอะไรนะครับ
อ้าว
ให้ถามน้องพี่ชอบบอกให้มาถามน้อง
เอาเหรอ
น้องก้าวตอนนี้ เอาหลังไมค์พี่ชอบให้ถามหลังไมค์
อ๋อให้ถามหลังไม ค์ว่าออกแบบไหมเสร็จแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
คนไหนออกแบบเนี่ยอยากรู้เรื่องก้าวมากเนี่ยก้าวชายอ่ะ
นี่ก้าวความรักก้าว
เก้าไหนครับเก้า
ก้าวชายนี่แหละก้าวจิรายุเนี่ย
ก้าวชาย ก้าวจิรายุนี่แหละความรักก้าวเนี่ย
ความรักของคุณตอนนี้เป็นไงออกแบบได้หรือยัง
ลงตัวไหม
เก้าหญิงไม่อยากรู้เหรอ
เดี๋ยวค่อยถาม
เดี๋ยวเราอยาก
เอาคุณก่อน
ก้าวคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่าพี่สนิทกับแม่ก้าวด้วย
โอ้ย
เออ เออรักลงตัวยางอะไรอย่างงี้
นี่เป็นเพื่อนแม่เหรอ
เวลาอยู่หลังเวทีก็ไม่รู้จะคุยอะไรก็ไปคุยกับเพื่อนแม่เขาก่อน
คุยกับแม่นะ ก้าวครับรักออกแบบได้หรือยังครับยังไม่ตอบเลยครับผม
ค่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ช่วงนี้ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เลยครับ
เป็นเหมือนต่อในเรื่องเลยฮะ
โอ้ยากครับยากครับฮะ
อะไรยากครับ
อะไรยากอะไรยาก
ไม่
คุณฟังคำถามก่อน
ครับผมพูดไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้ครับผมครับ
เรื่องความรักในหัวสมองเบลอร์เลยเหรอ
ครับใช่ครับ
อะไร
ความรักมันเป็นอะไรที่เข้าใจยากนะฮะมันก็ต้องแบบ
อ่า
ไม่รู้อ่ะต้องค่อยๆต้องค่อยๆแบบผมเองก็ยังแบบยังอ่อนประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
สับสนแล้ว อ๋อ
ผมต้องแบบค่อยๆเรียนรู้ไปครับ
อ่า
คำตอบมันจะลงตัวนะ
อ่า อ่า
ใช่ครับ
จริงๆประมาณว่าผมขอโฟกัสกับเรื่องงานก่อน
นี่ไงพระเอกมาก
แล้วก็ในเรื่องของความรักขอให้เป็นเรื่องของอนาคตครับผม ส่วนความรักที่ผิดหวังขอให้เป็นเรื่องของอดีตครับผม
อันนี้ชัดเจนมาก
โอเคโอเค
โอเคอันนี้ชัดเจนมาก
โอเค ได้ดีมากดีมากเออรอด
รอดละรอดละ ก้าวหญิงบ้างแล้วล่ะ
ก้าวคะยังไงคะก้าวความรัก
รักออกแบบได้แล้วหรือยัง
ไม่ได้ค่ะเหมือนในเรื่องเลยค่ะ
จริงเหรอเพราะว่ายังไงเพราะเรายังเลือกไม่ได้หรืออะไร
ใช่ ก็โสดไงก็โสด
ชอบอ่ะสวยและโสด
สวยอยู่แล้วโสดอยู่
เออ
เขาตัวเขาไม่พี่เอสบอกว่าไม่ตลกก็เลยนกอยู่
แนะนำให้มาตลกอย่างก้อยนะคะ
แสดงว่าก้อยมีแล้วเหรอก้อยออกแบบได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่เอสบอกอะไร ชอบผู้ชายในเครื่องแบบเหรอคะ
อีกทีนะพี่เอสว่าไงนะ
ชอบผู้ชายในเครื่องแบบเหรอคะพี่เอส
ไอ้นี่มันชอบผู้ชายในเครื่องแบบ
อ๋อแล้วถ้าเกิด
เอ้มีแฟนเป็นเด็กปั๊มเนี่ยเครื่องแบบอะไรเนี่ย
อันนี้ ถ้าเกิดผู้ชายในเครื่องแบบพอผู้ชายในเครื่องแบบพี่คิดว่าเออเป็นตำรวจเป็นทหารอะไรอย่างนี้สรุปเป็นอะไร
เด็กปั๊มเด็กปั๊ม
มันชอบเสื้อกั๊ก
เสื้อกั๊กคืออะไรครับบินเหรอ จริงเหรอก้อย
ไม่ target ดี
มันก็
ดูแลเราได้
เฮ้ยมันคนเราก็ต้องไม่ความรักเพลงไม่ชอบมันต้องแบบเร้าใจ
ตายแล้วอยู่วิ่งไหนอยู่วิ่งไหนโอ้ยจอดลึกไหมอ่ะ
ไม่ จริงไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เอาไม่จริงนะ ชอบคนในเครื่องแบบเอาความรักออกแบบได้เป็นประมาณไหนยังไง
ออกแบบไม่ได้
ตอนนี้ยังไม่ได้เหรอ
เอ้ย ไอ้มันก็มี
พูดให้ดีนะเขาอาจจะ
มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างผสมผสมกันนั่นแหละ
เผื่อเหลือเผื่อต่อนะคนนี้นะ
ค่ะ
เหลือคนสุดท้ายขออนุญาตนะ
ค่ะ ค่ะ
ความรักของคุณตอนนี้ออกแบบไปถึงตรงไหนแล้ว
พี่ไม่ได้ถามพี่ไม่ได้ตอบแทนแล้วครับ
ไม่ได้ตอบออกแบบไปถึงตรงไหนแล้วจะแต่งหรือยังจะแต่งหรือยัง
โอ้
อายุก็แค่นี้เองใจเย็นๆนะ
อ๋อเป็นไงบ้างกับความรักตอนนี้
ความรักเป็นปกติครับ ก็ปกติดีครับ
ครับมีการเติมความหวานอะไรกันบ้างหรือเปล่า
ไม่ค่อยฮะไม่ค่อย
หรอ
ทำไมตอบแบบเกรงใจจังเลยอ่ะ
เขาไม่เชื่อเห็นไหมน้องๆแฟนคลับไม่เชื่อเห็นไหมบอกว่าหวานมาก
เราไม่เชื่อใช่ไหม
จริงๆแล้วตอนนี้ผมก็คง
หวานนะหวานนะหวานนะ
ไปเกาหลีเห็นไหมเขาบอกไปเกาหลี
เกาหลี อ่ะ เป็นยังไง
คุณ เติมความหวานที่เกาหลี
จริงๆแล้วผมขอโฟกัสกับเรื่องงาน
แหม
ก็ ปกติครับผมก็มีชีวิตส่วนตัวด้วยแต่ว่าก็
อ่า อ่า
ยังทำงานมากกว่าเอาจริงบางครั้งผมเจอพี่ๆที่ติดตามผมเนี่ย
ค่ะ
ครับแฟนคลับเนาะ
บ่อยกว่าซะอีกอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ดูแลเยอะกว่าซะอีก
นี
พูดเอาใจดีเหลือเกินนะคนนี้นะ
ใช
ยอ่ดดีแล้วก็
นี่ไม่ได้เอาใจนะ
ค่ะ
เกลียดมากเลยข้าขยิบตาโอเคโอเค ไหนๆว่ามันเป็นรักออกแบบไม่ได้เราก็ต้องพูดถึงเรื่องความรักใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้อง
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ต้องพูดถึงเรื่องละครปิดท้ายตรงนี้สักหน่อยพี่เอสมีอะไรจะฝากตรงนี้ก่อนไหมฮะ
ค่ะ
ก็เหลือเวลาอีกนะจากวันนี้ประมาณ10 EP เท่านั้นนะฮะ
ครับ
ก็ฝากให้ติดตามกันต่อแล้วกัน เรื่องราวมันจะเริ่ม
ยืดได้ไหมฮะยืดได้ไหมพี่เอส10 EP มันเร็วไปว่าจะจบแล้วอ่ะ
ขอคิวพวกมันสิ โอ้ย26 ตอนนี้ก็โอ้โห
ฮะ
ถือว่าเต็มอิ่มแล้วล่ะนะครับสำหรับเรื่องเดิมที่มันแบบว่าถูกขยายมาเนี่ย
ครับ
มันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ก็คงมีใน part ที่ทุกคนไม่เคยรู้ เพราะมันไม่เคยถูกทำเป็นภาพยนตร์ ก็ฝากติดตามกันต่อแล้วกัน แล้วก็ยังมีซีนเด็ดๆอีกเยอะ
ค่ะ
มาก
ครับ
ค่ะติดตามกันได้สำหรับ O Negative นะคะ
พี่ชอดด้วยพี่ชอดด้วย
ค่ะก็หลังดูโอเนกาทีฟกันแล้วนะคะ ก็ฝากช่อง GMM 25 ด้วยแล้วกันเนาะพวกเราเป็นช่องเล็กๆค่ะ เป็นช่องเล็กๆที่เราไม่หาญกล้าใดๆที่จะไปเปรียบเทียบกับช่องใหญ่ๆที่เป็นแบบคนดูเยอะๆแล้วอะค่ะเรามาทีหลังเราก็จะตั้งใจพยายามทำงานเล็กๆของเราให้มันดีที่สุด แต่ว่าเราเล็กแต่แซ่บนะคะ
เออ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันจันทร์นะคะฝากนิดหนึ่งแล้วกันพรุ่งนี้เราสิพรุ่งนี้เนาะ2 ทุ่มนะคะเราจะ on air ละครเรื่องใหม่ป่ากามเทพนะคะ
โอ้ my god เลยฮะอันนี้
ซึ่งเชื่อว่าตอนนี้ คงได้เข้าไปเห็นแล้วล่ะมันมี
ใช่
ในเฟซ
ที่ในเฟซที่เราลงไปนะใครยังไม่ดูรีบไปดูนะ
ค่ะเพราะว่า 5 ชั่วโมงเกินล้านวิวแล้ว
ตอนนี้2 ล้านแล้วค่ะ
2 ล้าน
โอ
2 ล้านแล้ว
แล้วก็
้
ค่ะ
ดูเมื่อคืนแบบ โอ้โหไวมาก
อยากให้ไปดูกันจริงๆแล้วก็
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะ on air จริงนะคะเพราะฉะนั้นวันจันทร์อังคารเราก็จะเป็นป่ากามเทพเนาะแล้วก็พุธพฤหัสก็จะเป็นโอเนกาทีฟ
ครับ ป่ากับประเทศมันจะเป็นแนวไหนครับยังไงครับพี่ชอต
ค่ะ
คือจริงๆตั้งใจทำละครแซ่บกว่าแต่เมื่อวานคนก็ไปดูแล้วดันขำกัน ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าตกลงจะอารมณ์ไหนกันแน่
พี่วิลลี่อ่ะ พี่วิลลี่อ่ะเล่นอ่ะ
ใช่
ไม่ให้เกียรติตัวมาทีหลอดมายังไง อย่างเงี้ย
เอาขวดไวน์เพี้ยงเสร็จปุ๊บพูดยังไงนะ
เลียสิยังไม่ได้ยินใช่ไหมเลียสิอย่างเงี้ย
เออ เห็นไหม
มันเป็นสิ่งที่อยากจะพูดกับสามีมากเวลาทะเลาะกันแต่มันพูดไม่ได้มันอยู่ในความคิด
ไปหา
ละครเนี่ยมันสะท้อนออกมาจริงๆ
ครับไปหาดูนะว่าแค่เขาเล่นกันสองคนอ่ะคุณป๊อกกับพี่วิลลี่อ่ะ
ค่ะ
โอ้โหมันมากดูจนแบบละสายตาไม่ได้อันนี้
นั่นคือ เมื่อวานเนี้ยทิ้งบอมไปนี่คือแค่ฉากเดียว
ครับ
แต่ว่า
ค่ะ
26 ตอนลองคิดดูแล้วกัน
โอ
มีทุกตอน
้ จะแซ่บแบบนี้ทุกตอน
ค่ะ
ค่ะ
คือสำหรับผมเนี่ย ผมเรียกมันเป็นขีปนาวุธ คือถ้าคนบอกว่าเพื่อนรักเพื่อนร้ายถ้ายังจำกันได้
ครับ
ว่าแซ่บแล้ว
นี่ยิ่งกว่า
มันยิ่งกว่าอีก
โอ้โห
แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีทำไมมันขำกันวะ
เอาสิ
แต่ว่ามันเป็นอรรถรสใหม่
ความรู้สึกที่ผมขำนะก็คือมันเป็นเหมือนว่าผัวเมียตีกันอ่ะแล้วเราได้ดูผัวเมียตีกันอ่ะ
เหมือนเราเชียร์มวยอ่ะ
ใช่
อย่างเงี้ยพี่
จริงสนุกมากค่ะ
ตลกมาก
พรุ่งนี้มวยคู่เอกครับลำพรสดม
ก็จันทร์อังคารเป็นปากกามเทพพุธพฤหัสเป็นโอเนกาทีฟนะคะวันศุกร์ต้องแบบให้กับประเทศชาติไปส่วนวันเสาร์ก็อย่าลืม
ครับ ครับ
Club Friday The Series ตอนนี้ก็รักแท้หรือแค่รักสนุกก็กำลังจะจบกำลังเข้มข้น
ค่ะ
เสาร์นี้ก็ EP สุดท้ายแล้ว
จบแล้วค่ะ
ครับ
นะครับ
แล้วเดี๋ยวเดือนหน้า ก็จะเป็น ความรักอีกรูปแบบหนึ่งพี่ตู่ภพธร
อ๋
กับน้องใบ
พี่ชอต
อ
เฟิร์น
ทำเสียงสองด้วยค่ะพี่ตู่ภพธร
พี่ตู่ภพธรค่ะ
แหม
รักแท้หรือแค่สงสารกับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักค่ะก็นี่แหละค่ะคือเส้นสองทุ่มของเราแล้วก็จริงๆแล้วยังมีอะไรเยอะเลยในช่อง
ค่ะ ค่ะ
GMM 25นะคะอย่างเมื่อกี้นี้เห็นโหดมันหวานก็เป็นผลิตผลจาก การประกวดร้องเพลงเสน่ห์ไฟเตอร์ของเราซึ่งก็เข้มข้นสนุกสนานเช่นเดียวกันแล้วก็มี
เสน่ห์ไฟเตอร์
ค่ะ
อะไรมากมายในช่องฝากช่อง GMM 25ไว้กับทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักแสดง
วันนี้คืองาน O-Negative Blood Sharing นะคะเรามาบริจาคโลหิตที่ศูนย์บริจาคโลหิตสภากาชาดกันเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เป็น 25 กิจกรรมทำดีตามรอยพ่อนะคะวันนี้ก็จะชักชวนบรรดาน้องๆนักแสดง O-Negative กันแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับแฟนของช่องหรือลูกค้าผู้อุปถัมภ์รายการอะไรต่างๆนานา มารวมตัวกันแล้วก็มาทำบุญร่วมกันด้วยการบริจาคโลหิตค่ะซึ่งเรื่องของการบริจาคโลหิตเป็นเรื่องที่ดีงามมากๆนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของการทำบุญแล้วเนี่ยการบริจาคโลหิตน่าจะเป็นการทำบุญที่สูงสุดจริงๆเพราะว่ามันเป็นการเสียสละสิ่งที่อยู่ในเลือดเนื้อในตัวเราเนี่ยออกไปแล้วก็ให้กับคนอื่นเพราะฉะนั้น ในเวลาที่ผู้ป่วยเกิดความต้องการโลหิตนั้นเราจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่หลวงมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆจริงๆวันนี้ก็ดีใจที่ทุกคนมากันเยอะมากจริงๆนะคะลงชื่อที่จะมาบริจาคโลหิตประมาณ800กว่าคน ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่เราได้ทำร่วมกันวันนี้นะคะการให้คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วอะค่ะ
ค่ะวันนี้รู้สึกปลื้มใจมากเลยนะคะว่าทางทีมงาน GMM นะคะช่อง 25 เนี่ยได้จัดรายการดีๆอย่างนี้กิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็ทำให้มีผู้สนใจมาบริจาคโลหิตนะคะ ที่เป็นเยาวชนเนี่ยสำคัญมากเลย เนื่องในปีนี้เนี่ยเรามีโครงการนะคะมีโครงการที่เป็นโครงการทั้งปีเลยนะคะของศูนย์บริการโลหิตก็คือโครงการทำความดีบริจาคโลหิตน้อมจิตรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทั้งปี 2560 ซึ่งผู้ที่บริจาคโลหิตครบ 2 ครั้งในปี 2560 ก็จะได้รับเข็มกลัดอันนี้เป็นที่ระลึกเป็นเข็มกลัดเลข 9 ไทยนะคะและมีความพิเศษตรงที่ว่าตรงหัวของเลข 9 เนี่ยจะสลักเป็นสัญลักษณ์ของศูนย์บริการโลหิตด้วยค่ะ
ช่วยเหลือคนที่เขาขาดแคลนเลือดด้วย
ใช่ใช่ครับผมว่าจริงๆก็ดีสำหรับทุกคนนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสแล้วก็แบบรักษาสุขภาพสามารถบริจาคได้ก็อยากให้มาบริจาคกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็มันมีผลนะต่อสำหรับหลายๆคนถ้าเกิดว่าเขาต้องการอย่างเงี้ยแล้วแบบคือถ้าคิดดูถ้าเป็นคนในครอบครัวเราอะไรเงี้ยมันน่าจะดีมากถ้าเกิดว่าแบบ มีเลือดเพียงพอสำหรับการผ่าตัดหรือการช่วยเหลือ คนอื่นๆอีกมากมายอะไรเงี้ยมันผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ช่วยได้ไม่ยากด้วยอะไรเงี้ยครับก็ถ้าทำได้ก็อยากให้มาทำกันเยอะๆครับ ใช่
ได้
ก้อยคะเคยปกติเราเคยบริจาคเลือด
น้ำหนักไม่ถึงเลยค่ะไม่ถึงก็
เล็กตัวเล็ก
<laughs> แต่ว่ารู้อยู่มันเป็นกิจกรรมที่มันเป็นแบบสิ่งที่ดีอะไรเงี้ยคือเลือดมันเป็นอะไรที่ต้องการทุกวันจริงๆเงี้ยมันใช้มันหมดไปก็อย่างที่จิรายุบอกคือแบบ มันเป็นการกระทำที่มันไม่ได้ยากเลยแค่แบบเจาะเลือดอะไรเงี้ยถ้าได้ช่วยก็ โอเคค่ะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ควรทำ
ครับ ครับผม ก็แน่นอนนะครับการบริจาคเลือดผมว่าคือ บางครั้งอ่ะมันไม่เกิดขึ้นกับตัวเราหรือคนรอบข้างเราอย่างเงี้ยครับบางทีเราอาจจะมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ซึ่งมันเป็นการให้ที่ดีเป็นการต่อชีวิตด้วยนะครับก็ยังไง ทุกๆวันนี้มีผู้ที่ประสบอุบัติเหตุหรือว่ามีความต้องการในการ อยากได้โลหิต ค่อนข้างสูงอยู่แล้วก็เชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมบริจาคเลือดกันแล้วกัน
ได้
โอเค
วันนี้มาร่วมกิจกรรม และบริจาค เป็นยังไงมีการเตรียมตัวในการบริจาคแนะนำนิดนึง
จริงๆ หนูคิดว่าวันนี้หนูจะพร้อมที่บริจาคแล้วเพราะว่าน้ำหนักแบบถึงแล้วอะค่ะแต่ว่าเนื่องจากไม่สบายก็กินยาอะไรเงี้ยก็เลยบริจาคไม่ได้
ว่าไงคะ
ครับผม ตั้งใจจะมาช่วยเหมือนกันครับแต่ว่า
อดมา
เมื่อคืนท้องเสียแล้วก็นอนไม่พอครับแล้วก็เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวอีก ก็เลยไม่ผ่าน
ร่วมกิจกรรม
ใช่ครับสุดท้ายแล้วผมก็ยังบิ้วอยู่นะอย่างพวกแฟนๆผมก็ บริจาคกันเยอะมากครับก็รู้สึกดีที่แบบ น้ำใจคนไทยครับทุกคนมาแบบช่วยกัน
ท้ายฝากถึงกิจกรรมดีๆค่ะรวมถึงละครซีรีส์ละคร
อยากจะช่วยให้ใหม่ทุกอันนะ
กลัวบังกัน
ค่ะก็ฝากสำหรับแฟนๆช่อง GMM 25 ด้วยนะคะ ยังมีสิ่งดีๆมากมายในปีนี้ที่เราจะได้ทำร่วมกันสำหรับ O-Negative Blood Sharing วันนี้ก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายก็ขอบคุณทุกฝ่ายมากๆเลย แล้วก็ยังมี 25 กิจกรรมทำดีตามรอยพ่อที่เราให้ ทุกคนได้มาร่วมทำดีด้วยกัน ซึ่งสิ่งที่เราจะทำกันมันไม่ได้เป็นเรื่องยาก แล้วก็เราก็ไม่อยากรบกวนในเรื่องของเงินทองอะไรต่างๆนานามากมาย เพียงแค่สิ่งของบางอย่างที่เรามีกันอยู่ เรามาเสียสละเรามามอบแบ่งปันให้กับคนอื่นได้ เราก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่เราสามารถทำร่วมกันได้แล้ว อยากให้ติดตามช่อง GMM 25 กันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ